สวัสดีทุกคนค่ะ เรามาชมกระเป๋าหนังวัวสวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องเอ๋ได้รวบรวมงานแฟชั่นหนังวัวให้พี่ๆได้ชมกันหลายรุ่นเลย แต่ละรุ่นสวยทันสมัย โดดเด่น คุ้มค่าและที่สำคัญราคาจากน้องเอ๋ก็ถูกที่สุดด้วยนะคะพี่ๆขาน้องเอ๋จะเริ่มต้นที่กระเป๋าลองชอมมินิหนังวัว two-tone นะคะ สีน้ำเงินคือน้องเอ๋จะเอาตัวอย่างมาให้ดูแค่รุ่นละใบสองใบ ถ้าเกิดว่าพี่ๆสนใจรุ่นนี้และอยากรับชมว่ามีสีอะไรบ้าง พี่ๆแคปภาพเราทักแชทมาเลยนะคะ ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์หรือคอมเมนต์ออกมาเลย พิมพ์มาในแชทเลยบอกว่าพี่ขอดูสีรุ่นนี้หน่อยค่ะมีสีอะไรบ้างสอบถามได้เลยน้องเอ๋และน้องทีมงานยินดีบริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะ อยากดูรุ่นไหนอยากดูสีไหนทักมาได้เลยนะหนูเอาตัวอย่างมาให้แค่รุ่นละใบสองใบเท่านั้นนะ อันนี้คือลองชอมมินิสวยและน่ารักมากพี่ๆค่ะ รุ่นนี้ตัวแท้อยู่ที่ เก้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เป็นผ้านะ ของน้องเอ๋เป็นหนังวัวนะคะ สวยมากค่ะ กว้างล่าง เจ็ด นิ้ว กว้างบน แปด นิ้ว สูง สี่ นิ้ว หนา สองจุดห้า นิ้ว ราคาอยู่ที่ใบละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท คือถ้าเป็นหนังแท้เหมือนน้องเอ๋อะที่น้องเอ๋เคยเช็ค ราคาอยู่ที่ใบละ สี่ ห้า หกพัน บาทนะคะ ถ้าเป็น เอ่อ พี ยู อะคือ พี ยู อะยังแพงกว่านี้แล้ว อันนี้น้องเอ๋จัดหนังแท้ให้กับพี่ๆเลย ในราคาใบละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท มีสีน้ำเงินค่ะ ต่อไปสีน้ำตาล two-tone นะคะ อันนี้คือหนูหยิบมาให้ดูตัวอย่างแค่นั้นนะ แต่ว่ายังมีสีอีก อยากให้ดูหลายรุ่น โอ้โห รุ่นนี้คือเรียบเท่ดูดี ดูโก้ ดูหรู ดูเลิศมากจริงๆนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ และมีของแถมให้ทุกออเดอร์ พี่ๆขาของแถม ช่วงนี้เป็นซองจดหมายหนังงูสวยๆเลยนะคะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะ น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิป เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยนะ สีน้ำตาลค่ะ two-tone อืมสวยมากเลยอ่ะ สวยมากๆเลยดูด้านในค่ะ นะคะตัวอะไรเป็นสีทอง อืมข้างในจะเป็นผ้ากำมะหยี่นะคะ สวยๆ จะเป็นสีเดียวกันเหมือนกันทุกใบแบบนี้ค่ะ ไปต่อที่รุ่นต่อไปก็คือน้องถุงกระดาษ พี่ๆรู้ไหมคะตัวนี้คือน้องเอ๋เปิดในเว็บไซต์ ไม่มีต่ำกว่า เก้าพัน เป็นรุ่นที่แทบจะทุกแบรนด์อ่ะคือต้องผลิตรุ่นนี้เลย มีความสวย มีความเลิศ มีความหรู มีความเท่ ถือสวยสะพายสวย เรียบหรูและดูดี คือถ้าเป็นงานแบรนด์นะ ผลิตตัวถุงกระดาษกันหมดเลย ตั้งแต่ เจ็ด แปดหมื่น เก้าหมื่น จนถึงแสนต้นๆ พี่ๆ ถ้าเป็นวัตถุดิบตัวเดียวกับน้องเอ๋เนี่ย แตะ เจ็ด แปดหมื่นเลย แต่ของน้องเอ๋คือทำให้กับพี่ๆในราคาพิเศษ พิเศษ พิเศษมากๆ ใบนี้กว้าง สิบ สูง แปด นะ สี่จุดห้า ใบละ หนึ่ง พันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นพี่ๆค่ะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ผลิตจากหนังวัวแท้ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ดีไซน์แฟชั่นตัวนี้พี่ๆถุงกระดับดูในเว็บไซต์ได้เลยอ่ะน้องเอ๋ให้ดูตัวอย่างมีอ่ะมีหลายสีให้ดูตัวอย่างสองสีนะคะ สีดำสวยมาก สีเขียวเลิศมาก จะคล้องแขนหรือว่าจะใส่สายสะพาย คือถือขึ้นมาแล้วดูดีแน่นอน ผู้หญิงเราเนาะพี่ๆนอกจากเสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็มีกระเป๋านี่แหละที่มันขาดไม่ได้เลย เป็นตัวชูโรงเลยนะ ปัจจุบันนี้คนเนี่ยไม่ได้มองแค่เสื้อผ้าหน้าผมเครื่องประดงเครื่องประดับต้องมองกระเป๋าด้วย แค่กระเป๋าใบเดียวคือจบคือรู้เรื่องเลยค่ะ น้องเอ๋เปิดให้ดูด้านในรุ่นนี้นะคะ ด้านใน นี่นะสายสะพายยาวนะคะ เปิดให้ดูนะคะ ห่างซิปเก็บได้ซ่อนได้ ด้านในเป็นซับผ้าแบบนี้เหมือนกันทุกใบนะคะ ใบนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท คือหาราคาแบบนี้ไม่ได้แล้วค่ะ พี่ๆเช็คได้เลยเช็คเลย ต่อไปเป็นน้องลองชอมไซส์ใหญ่ ตัวนี้เป็นหนังนิ่มนะโอ้ยสวยมาก ตัวนี้จะไม่มีสายสะพายนะคะ เป็นกระเป๋าถือนะ ขนาดกว้างล่าง เก้า นิ้ว กว้างบน สิบสาม นิ้ว สูง แปด นิ้ว หนา ห้า นิ้ว ราคาอยู่ที่ใบละ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท พี่ๆคือสวยคือเก๋คือเลิศมาก ขึ้นไหล่เก๋ๆสวยๆคล้องคล้องแขนสวยๆ ถือปล่อยๆ สวยๆ โอ้โห หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ใบนี้คือสีบลูยีน พี่ๆค่ะ สวยมาก อันนี้คือตัวดันทรงนะ ที่เห็นนี่เป็นตัวดันทรงนะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะคะ รูซิปมาอย่างนี้ เป็นหนังนิ่ม เป็นหนังนิ่ม ก็คือเวลาเราใช้งานอ่ะ มันจะพริ้วไหวแบบไปตามจังหวะของมันเองอ่ะ มันจะเป็นทรงแบบนั้นแหละ เออ พี่ๆนึกออกเนาะ นี่ค่ะด้านใน นี่ค่ะด้านใน เห็นไหมซับในจะเป็นกำมะหยี่อย่างนี้นะคะ เวลาใช้งานพี่ๆดูนะคะ ความนิ่มของหนัง นิ่มเด้ง นิ่มเด้ง หนังสวย หนังเด้งมากพี่ๆดูเห็นไหมอ่า ทรงแบบเนี้ย หนังแบบเนี้ย คือถ้าหนังไม่ดีผลิตไม่ได้นะ ต้องมาแบบมายวบมายาบมายวบมายาบอย่างเงี้ย นึกออกไหมคะ ผลิตให้มาแบบสวยเลิศหรูแบบพริ้วเลยอะพี่ๆ อ่อต่อไป น้องเอ๋ให้ดูเป็นช้อปปิ้งค่ะ ช้อปปิ้งให้ดูสองสี รุ่นนี้เป็นรุ่นที่น้องเอ๋ใช้บ่อยมาก ของเป็นสีเขียวตอง แต่ตอนนี้เขียวมะนาวเขียวตองหมดแล้วนะคะ เอ่อ รุ่นนี้ก็คือเน้นความเรียบ เก๋เรียบ เท่น่ารัก เป็นรุ่นที่น้องเอ๋ขายมาแล้ว ให้กับผู้หญิงทุกวัยเลย แล้วก็คนที่ได้ไปรุ่นนี้ก็คือประทับใจแล้วก็ชอบมาก ด้วยดีไซน์ที่เรียบหรูและดูดีแล้วสีสันและวัตถุดิบที่พี่ขา ใบนี้กว้างล่างสิบ กว้างบน สิบสี่ สูง เก้า นิ้วหนา สี่จุดห้า นิ้ว ใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น โอ้โห พี่ๆ สีชมพูพาสเทล แล้วก็สีชมพูบาร์บี้ สวย น่ารักมากค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นงานที่แบบ คือใช้ใช้ขึ้นมาแล้วดูดีอ่ะ มันเป็นกระเป๋าที่แบบเรียบโก้แต่ดูดีแล้วดูตะโกนนะ พี่ๆดู ดูเห็นไหม มันดู มันสวยอ่ะ มันสวยมากๆเลย อันนี้ให้ดูตัวอย่างสองสีนะคะ ถ้าชอบรุ่นนี้สอบถามได้เลยว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ ชอบรุ่นไหนแคปภาพแล้วทักแชทเลย สอบถามได้เลยว่ามีสีอะไรบ้าง เดี๋ยวน้องเอ๋ นะคะอ่าน้องเอ๋ทำคลิปวิดีโอไว้แล้วน้องเอ๋ก็ต้องตอนนี้น้องเอ๋อยู่ที่โคราชใช่ไหมคะน้องเอ๋อาจจะไม่ได้อยู่ที่ออฟฟิศหลายวันเพราะน้องเอ๋จะไปสมุทรปราการนะพี่ๆนะ ส่งข้อความมาได้เลยมีน้องทีมงานคอยรับใช้คอยตอบคำถามพี่ๆอยู่ตลอดนะ อ่าขออภัยด้วยมีน้องๆทำงานนะคะคอยรับใช้ตอบข้อความพี่ๆอยู่ตลอดทักมาสอบถามได้ตลอดเลยต่อไปน้อง Utility ตัวนี้คืองานแฟชั่น เจ็ดหมื่นกว่าบาทฮิตหลายประเทศทั่วโลก เออสีชมพูค่ะ ใบนี้นะ สีแดงไวน์มีสองสีสุดท้ายเดี๋ยวให้ดูสวยและ เท่มากดูดีไซน์คือสะพายขึ้นมาแล้วมันมันน่ารักอะมันเท่อะพี่พี่ดูเรียบหรูและดูดีมีสองสีอย่างนี้นะคะจะหมดแล้วนะใบนี้กว้างสิบสูง หกจุดห้า นิ้วหนา สองจุดห้า นิ้ว หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทพี่ๆงานแฟร์งานแฟชั่นทันสมัยผลิตให้เลยผลิตให้เลยนะคะเจอแฟชั่นเนี่ยจากที่ไหนก็แล้วแต่ที่เรามองว่าอุ้ยมันสวยมันเท่ลูกค้าน้องเอ๋ใช้ออกมาแล้วต้องดูดีโดดเด่นน้องเอ๋ผลิตให้เลยนะคะมีกระเป๋าหน้าสองช่องนะคะมีช่องซิปหลังด้วยนะคะอ่าด้านนอกผลิตจากหนังวัวแท้ทั่วทั้งใบซับในเป็นซับผ้านะคะใบนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นงานหนังวัวสวยๆราคาดีๆเบาๆนะคะดีไซน์แฟชั่นทันสมัยชอบรุ่นไหนทักมาหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วยแล้วน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ